เดี๋ยวนี้เพิ่นก็สั่งบอกออกไปหาไปเอาพาไปหนีหม่องใหม่อยู่
โอ้
ไปหม่องใหม่อยู่
เพิ่นสิ เพิ่นบอกเลขถึงหลายจนสิได้ย้ายพุ่นติเดี๋ยวนี้
ครับไปนั่นนะ
สวัสดีอีกครั้งครับสวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผม พ่อเรืองนะครับเนาะ เลขได้มาจากปูครับพี่ครับผม สองตัวสามตัวสองเก้าสี่เข้าเก้าสี่สองตัวเต็มๆครับพี่ครับผม เมื่อนี้ก็มารบกวนพ่อเรืองยามมื้อแลงนะครับเนาะเพิ่นกำลังยากพอดีเลย ครับ FC ครับ เอาบ่ฝนที่ตกบ่ครับ FC ครับผม <laughs> เอา เสียงฟ้าห้องตุ่มต่ำตุ่มต่ำมาแล้วบาดนี้ครับ FC ครับผมแสดงความดีอกดีใจ ครับพ่อเรืองครับ FC ครับผม เข้าสองตัวตรงนะครับเด้อ FC ครับผม พ่อเรืองเก้าสี่เข้าตรงๆเลยครับ สองเก้าสี่ตัดสองตัวมีสองสี่สองเก้านะครับเนาะแล้วก็เก้าสี่เข้าเก้าสี่ตรงๆครับ FC ครับผม แนวทางของพ่อเรืองครับ อยู่บ้านพ่อเรืองเลยครับเด้อเมื่อนี้ครับ FC ครับ เลขพ่อเรืองเก้าสี่เข้าตรงๆครับ FC ครับ โอ้ แม่นคักแม่นแน่เนาะครับเนาะ FC ครับผม มีสามตัวแค่สองหางเท่านั้นห้าสองหก สองเก้าสี่ครับ FC ครับผม เข่าชุดที่สองคือสองเก้าสี่เน้นทุกนกชุดเน้นทุกชุดครับ FC ครับผม บ้านพ่อเรืองครับ FC ครับผม เดี๋ยวนี้คุณพ่อเป็นกระยากอยู่หลังบ้านอยู่ครับกำลัง เอาไก่เอากาเขาห้องเขาบ้านอยู่นะครับเนาะ ไปที่ได้ไปชม หาพ่อเรือง สวัสดีแม่ โอ้ อืม เอาตรงๆว่าแม่ไปไสแม่ โอ้ ครับผม เอา FC ครับอันนี้คือบ้านพ่อเรืองแหละครับ ชมบรรยากาศไปพร้อมกัน แต่ว่าส่วนเขาตรงๆคือเลขทะเบียนรถของพ่อไหวครับพี่ผมสามตัว นะครับเนาะ ที่ออกคลิปไปนะครับ FC ครับผม เข้าตรงๆเลยทะเบียนรถของพ่อไหวครับ FC ครับผมเก้าห้าแปดสี่นะครับเนาะคันหาตัวเดียว เลขสี่ตัวเข้าไปสามตัวโอ้แขนบ่แขนครับ FC ครับผม อืม ถามอย่าถามเด้อครับว่าได้บ่ครับ FC ครับผม <laughs> บ่ได้จักบาทครับ FC ครับผมฝันอยู่แห่งมีรถมาจอดบังสองคันก็เลยบ่เอาครับเพราะว่ามันมีจอดรถจอดบังอยู่สองคันครับ FC ครับผมเลขรถพอไหวเนาะครับเนาะ งวดนี้เสือขี่รถครับ <laughs> เสือขี่รถนะครับ FC ครับผม เรื่องเพิ่นกำลังยากไก่ยากกาเพิ่นอยู่นะครับเนาะ อยู่ในบ้านเพิ่นพุ่นละ เดี๋ยวเพิ่นมีเวลาว่างก็สิได้ออกมาคุยกับ FC ท่านทุกคน สอบถามเพิ่นเนาะครับเนาะว่ามีคนใดน้ำลายเพิ่นใด ครับ FC ครับ บริเวณบ้านของคุณพ่อนะครับเนาะ อย่างว่า ฟ้าห้องมือบ่มบ่มากก็สิมีฝนมาแล้วครับอยู่ที่ผมพอดีพอไหวก็กลับไปพอดีฝนไล่ดักไปพอดี เลยปกี่นาทีมืดตึ๊บมาเลยครับ มันมันสิค่ำแล้วเนาะครับเนาะ หาโมงก็มาแล้ว มารบกวนแรงง่ายพอเพิ่นอีกแล้วครับ FC ครับผม ก็สิได้มีเวลาให้เฮาจักหน่อยนะครับเนาะ FC ครับผม อืมครับผมรอนำกันเนาะครับ FC ครับผม ไปหาคุณพ่อบัดนี้ อืม เอา นั่งข้างนอกพี่เนาะพ่อเนาะค่อยแจ้งดี
ข้าวข้าว
ที่ละ ครับผมอืม
ผมมามือไหม
ครับบ่เป็นหยังพ่อเอาสวัสดีครับพ่อ
ครับผม
อ่าโอ้ยินดีกับพ่อเนาะพ่ออันพ่อเว้าให้ที่ไปที่มาของอันเลข เจ็ดเก้าไอ้เก้าสี่ให้ฟังไง
ก็ คือว่าไว้ตั้งแต่แรกกันละเพิ่นปล่อยออกมาสำนั้นกะก็บ่อยากเว้าไปหลายถึงเว้าไปหลาย
ครับ อืม ครับผม
ที่ได้มันสิยากนำเพิ่น
โอ้
บ่อยากไปนั่นดู
บ่ได้ไปรบกวนเพิ่นว่าเถอะ
แม่บ่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็สั่งบอกออกไปหาไปเอาพาไปหนีหม่องใหม่อยู่
อืม โอ้
ไปหม่องใหม่อยู่
เพิ่นสิ เพิ่นบอกเลขถึงหลายจนสิได้ย้ายพุ่นติเดี๋ยวนี้
ก็ไปนี่ละ
โอ้คนไปกวนเพิ่นหลายบ่พ่อ
คนออกไปมันมันมันก็เลยบ่มันสร้างนะบ่อยากนั่นื
อ ม
บ่อยาก แค่อยากขายไปกันเลย
อืม เออ ห่วยคันเพิ่นไปนี่สิไปเฮ็ดไดสินำพ่อล่ะพ่อ
มันบ่ยากหรอกอันนั้นเฮาเดี๋ยวทุกคน
โอ้แต่ว่าพ่อสิรู้จักอยู่ว่าเถาะ
จักของจักจัก
อืมต้องติดต่อทางพ่ออย่างเดียว
แม่น
อ่าผมอ๋อบ่ได้เข้าไปหาเพิ่นแล้วว่าติ
เออพอได้จับหน้าใบหลังนั่นล่ะ
ครับผม
โอ้ย
อืม
มันจะได้
โอ้ ว่า ตรงๆเนาะพ่อเนาะ
นี่
อืมครับผมอืมเลขของเป็นเป็นพระอาจารย์แม่นบ่พ่อคือเป็นปู่
เป็นพระอาจารย์นี่ละ
เป็นเป็นหนุ่มอยู่บ่ปู่พ่อ
สี่สิบกว่านี่ละ
โอ้ยังหนุ่มอยู่ อายุประมาณสี่สิบกว่าแต่ว่าให้เลขแม่นมาตลอด
มันตลอดนั่นแหละแต่ว่า
อืม
มันสิถือกันกับพุ่มอยู่นี่
โอ้ครับผม อืมเพิ่นถือ
ว่า เขาบอกกัน ลงไปใต้ไม่ได้บ่ได้ไปเด่น
ฮะ
คุยธุระกันอยู่ใต้เที่นึงว่าซั่นมันมันคุยเรื่องเพิ่นดอกคุยเรื่องเขา เรื่องไม่เล่ากันนี่นะ
โอ้ครับผมว่ามันไปคุยเรื่องเลขเรื่องเบอร์
บ่ ลูกหลาน
<laughs> เออ
กินเหล้าราคากันบ่
เออครับวังต้องวดเนี่ยพ่อเอาวังอันโค้งสุดท้ายนี่พ่อได้ฝันเพิ่มบ่ ของพ่อเพิ่นเท่เดียวเลยตั้งแต่เอาหินมาลูบพุ่นเลย
เออเท่เดียวเลย
โอ้
บ่บ่ต้องบ่บายเราเลย
ครับผมอืม แล้วของเพิ่นก็ ปล่อยเท่เดียวจังซี่บ่พ่อ
เท่เดียว
อืมบ่มีปล่อยหลายเทื่อว่าซั่นผู้ใดไปเพิ่นก็ปล่อยตัวเก่าบ่พ่อ
มัน กะทิตัวเก่าเบิดนั่นล่ะเพราะว่า ซุมใต้ดินเขาเจ้ามันเกิดหลายแต่พูดละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นไป้
โอ
แต่ว่าที่นี่มันแบบ
เห็นว่าถูกหลาย มันทุ่มทั้งใต้พุ่นน่ะ
อืม
อืมในคุ้มบ้านเฮานี่ล่ะ
แม่น
อืม
เลยเป็นไงก็
อืม
ในเพิ่นปวดท้ายเนาะเพิ่นก็บ่สบายบ่สบายผู้ใดไปกวนเพิ่นน่ะนะ
ครับผมอืม อืม
อืมย้าน
อืม
อยากให้ไปใกล้เพิ่นได้
ครับผมแต่ว่าผู้ใดไปก็บ่ผิดหวัง มีมีแต่คนหูจักคนไปบ่พ่อ
มัน บ่มีปากต่อปากจากสามคนสี่คนเท่านั้น
โอ้ผู้เข้าไปได้คือสามสี่คนเท่านั้น
เออผู้หมู่ประชาคือยังไปส่งอาหารจังเฮานี่ก็
อ๋อ
เช่นแล้วก็คุยกันคราวเดียวก็ออกหนี
ครับ
เพิ่นสันให้เพิ่นพักผ่อนเพราะคนบ่สบายนะคนป่วย
อ๋อครับผมอืม อืม
โอ้ย
อืมเพิ่นบ่สำบายเพิ่นก็เลยบ่เว้าหลาย
มันจัก จักโมง
เอ่อบ่แม่นห้าโมงหรอพ่อ
นี่จะได้ลงไปได้เด้นั่น
สี่โมงห้าโมงล่ะคือใดผู้นี้
จะได้ลงไปใต้ได้พอสบาย
ฮะ
จะได้ลงไปพุ่นได้ไหม
โอ้ครับเอาอันนี้พ่อจับให้เนี่ยหลักฐานของอันที่ พ่อปล่อยออกไปหั่นว่าหั่นนะครับเนาะ เอา เอฟ ซี ครับผมหลักฐานที่อ่าคุณพ่อปล่อยออกไปหั่นมีสอง สามตัวสองหางคือ ห้าสองหก แล้วก็สองเก้าสี่ครับ เอฟ ซี ผมสองตัวตรงๆคือเก้าสี่นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม อืมอันนี้คุณพ่อเพิ่นก็มีธุระเนาะครับเนาะก็เลยว่าเพิ่นที่เฝ้าไปธุระจะเข้าเพิ่นย่านฝนฝ่ามากครับ เอฟ ซี ครับผมก็ขอบบุญขอบคุณคุณพ่อที่เสียเวสสละเวลามานั่งคุยนำเนาะครับเนาะอ่า อ่า ขอบคุณหลายครับพ่อครับสวัสดีครับ
ครับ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 
อืมครับผม อ่าครับ เอฟ ซี ครับผมอ่า
แล้วจังได๋สิโทรหาดอก
ครับผม
ไหวยากจังเฮ็ด
ครับผมอ่า เลขคุณพ่อเป็นเข่าเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมสองตัวเม็ดเดียวอันไหนพ่อ
ล่มยาก
ล่มตีแดงแดงครึ่งครึ่งๆนี่แม่นบ่พ่อ
ยาก โอ้ย
เออนี่แหละคักเป็นบ่อืม
บ่จะสู้กันยังวะ
ครับผม เอา โศกมันลำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับเนาะเดี๋ยวก็สิติดตามคุณพ่อให้นะครับด้วยคุณพ่อยากยังมาแรงดูครับอยู่ที่ครับผม เอาสำหรับคลิป อ่าทั้งไลฟ์สดและคลิปสั่นเนาะครับเนาะขอที่ขอลาลงไว้เพียงเท่านี้ครับอยู่ที่ครับผม พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับตามอีกทีครับปูเม็ดเดียวเข้าเก้าสี่เต็มๆเช่นกันครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับผม